ของคู่ชิงชนะเลิศในปีพศ 2564ครับสำหรับฟุตบอลลีกต้านยาเสพติดโดยโครงการของเทศบาลตำบลนายามฮะนี่นะฮะสำหรับทุกท่านราทานอภัยด้วยตั้งแต่วันที่หนึ่งจนกระทั่งถึงวันที่หกวันปิดสนามมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ผิดพลาดพลั้งไปต้องกราบขอประทานอภัยด้วย
เอาละครับต้องบอกว่าเกมการแข่งขันในคู่นี้เรามาดูครับนี่คือนัก
ใจเย็น
เคนนัทวุฒิเข้าในย้อน
ล็อกอยู่แล้ว
แล้วก็จะเขตอิทธิศักดิ์ได้เฮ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 ้เรียบร้อย
เอาเอาจริงอ่ะบาโดน้ำหมด
เป็นทางด้านเจ้าต้อมฮะ
ครับยังมีเวลาเยอะครับสองเป็นการชน
ก็เขาบอกว่าโดนในช่วงต้นเกมฮะ
บอยมึงซื้อมาเท่าไหร่เนี่ยสรุปเนี่ยมึงซื้อสองร้อยเลยเหรอ
ยังเหลือเวลาเยอะสำหรับทางด้านส.ปีระกาไก่ชน
แม่ประตูมันต่างกันไง
ก็อ้าจังหวะสุดท้ายเจ้าเคนขโมยแต่ว่า
เนื่องจากว่าเราเป็นห่วงเสื้อนะครับ
เออ ปัญหามันอยู่ตอนที่แจกรางวัลฮะ
FC เราเยอะครับมาเจ้าเทน
ไอ้เทน อ้าวเฮ้ย
เอ็กบอกว่าเสียดายลูกนี้เอ็กบอกเสียดายจริงก็ไม่เป็นไรแม่
แม่เอา
ฟรีคิกตรงนี้ของซอปีละกาไก่ชน
ไอ้บอล ใจเย็นๆบอลใจเย็นๆเออไอ้เหี้ยบอลลูกเดียว
จะเป็นใครจะวินก็จะเทน
เอาละครับแม่ณัฐวุฒิกับไพรัตน์ครับ
เขาจับมาเลยเหรอ
เพื่อนกัน
มีโดนาราธิมงเชียง
อ้าว
อยู่ด้านหน้ากรอบ
แต่ต้องจัดการนี่เตบินข้อบวมขนาดเนี้ย
วินไหลพับ จังหวะสุดท้ายเคลียร์ไอ้เคน
บินล็อกเยอะเกินอ่ะ
เกี่ยวแล้วหมุนยัดไม่ผ่านติดจะบอล
เฮ้ย ไอ้บอล
จังหวะสุดท้าย
ซ้ายแม่ซ้ายของเขตนี่น่ากลัวครับสูตรไหน เฮ้ย เฮ้ยหัวแอคอีกนานยิงตรงนี้เข้าสองศูนย์ครับของทางด้านทีมงานดาบเที่ยงครับ
มันอีกแล้วเหรอ
โอ้โห เจะเท้าซ้ายลูกนี้ไปตามช่องพอดีพอดี
บอกแล้วไอ้เคนอ่ะสุดๆแล้ว
เพื่อนเจ็บไว้เฮ้ย ดูอาจารย์วินก่อนไหมยังไงยิงก่อนละโอ้โหสุดท้ายทัดบอลมุมพรมดูการบาดเจ็บของวินก่อนอาจารย์ผู้สิน
อ้าว
ไหวไหม
ไม่รับ
ยังได้ดูเป็นให้ให้เร็วโต้แล้วสิพี่
มาแล้วจะต้องเฮ้
มาแล้ว ไม่ฟาวลูกนี้ไม่ฟาว
ไปที่บอลครับเจ้าเสเจ้าเคนนี่ครับ
ไอ้เทนเติมหน่อย
ลูกเกมนี้แลกกันแล้วสิพี่ต้องบอกว่าสูสีไปด้วยความเร็ว
ก็สำหรับสำหรับสองปีรากาไก่ชนก็บอกว่ามีอะไรจะเสียแล้วฮะ
โอ้ต้องบอกว่าเปิดเกมแรกแล้วนัทวุฒิเรือลูก
ยังไม่ผ่านในที่เก
ดี ดีดี
มนี่ยิ่งแจกรางวัลยิ่งหนักวันนี้ครับมึงเอ้ย
ยกไปยังเคลียร์
เออเขาว่าเราต้องเปลี่ยนเสื้อนักกีฬาด้วยไอ้เพชร
โอ้ยแล้วเจอไอ้เคนด้วย
โอ้โห นี่ครับคนไทยเก่าจริงๆครับ
โอ้ยถ้าลูกนี้ยังไม่ถึงถ้าลูกนี้นะก็
สามศูนย์สามศูนย์
เกมเสียไปแล้ว โอ้โหสามประตู
ตาเพียงไปแหละสกอร์แน่นอน
คมมากครับต้องบอกว่าคมมาก ใช่ นี่ดูซุปเปอร์เทนครับแต่ซุปเปอร์เทนในเวลาโกนหนวดโกนเขามันล้อหล่อไหลมาตรงนี้ของลาโดนราทิพย์ออกมาที่ทางด้านเจ้าเพชรณัฐวุฒิเสือโอ้โหเพชรไม่ใช่บอลสิบเอ็ดคนเลยบ้าตั้งแต่อ้อมหลังกันหน้าเพชรเลยย้อนกลับมาที่โดนราทิพย์ยกกลับมาตรงนี้ทางด้านทางเอ็กยกมายังอยู่ฟลูคิกต้นท้ายแม่เป็นฟรีคิกของทางด้านทีมเต้ยว่าไงจ๊ะอ้าวลืมฟรีคิก
อ๋อเตยเขาบอกว่าเขาจะมาทวงค่าทำเอา
เออเราผิดเองอะเราพลาดเพลินยิงยัดยัดอ่าหลุด
อ้าวทำเอาของทางด้าน
กด
ไปเทนต้องเทนแล้วแหละ ไม่มีใครแล้ว
ออกมาตรงนี้ของทางด้านอภิวาทงาหอม งัดขึ้นมาตรงนี้ย้อนย้อนกลับมาเหลี่ยมตรงนี้ของทางด้านเทนโอ้สุดท้ายหลุดออกเองนัทวุฒิมาทำชิงดี ลูกเกมดีเหลือจังหวะสุดท้ายมาตรงนี้ไทยรัฐไทยรัฐยังติด โอ้ระเบียบเกมรับ
ใจเอ้
จากด้านหลังงานของ
ย
ขอแบบอยู่แบบ
ส.ปีระกาไก่ชนครับมาลุ้นบ้างตรงนี้ครับนัทวุฒิเสือสุภัยตรงนั้นของด้านเจ้าเทนซุปเปอร์เทน
ทิ้งที่หนึ่งอย่างเงี้ย แล้วพวกหนูไปดูเนี่ย
เดวิดเจวางแผนได้ดี
ลั่นอะ
โอ้โห นี่ติดติดบริเวณใบหูครับเดวิดเจมส์หนุ่มเอ็กซ์ครับดูลีลาครับนี่หนุ่มเอ็กซ์ก็ต้องบอกว่าโชว์ฝีเท้าตั้งแต่สมัยหนุ่มๆรุ่นๆครับ ตรงนี้ยกกลับมาอีกแล้วเทนกับวินอีกแล้วคู่หูดูหลุดออกข้างนิดเดียวเทนแล้วเรียบร้อยหนึ่งสองเอาแล้วครับมีอาชีพด้วยครับ
โอ้ย
เดี๋ยวไปรับอาชีพจากพี่ชายด้านหลังได้เลย
เดี๋ยวเอาหน่อยเอาหน่อยเดี๋ยวมีเตะเริ่มจะมันแล้วนะ
เซตมาอภิวาทงาหอมเลือกบัง
ล็อกล็อกยังไงก็ล็อก
บังขึ้นดึงบังบังปั๊มปั๊มสุดท้ายเทนมาบอลมาได้เราโอ้โหไหลพี่อะเทนไอเทนพี่ไม่เล่น ย้อนออกมาตรงนี้ครับของทางด้านเจ้าเคนลงไปใหม่เคนบอกพาครึ่งก่อนพาครึ่งหาจังหวะสเต็ปก่อน ช่องนี้อ่านขาดของอาจารย์วินไพรัตน์ก็อ่านอยู่แล้วครับให้จังหวะนี้บังกันอยู่ตรงนี้ครับเหลี่ยมตรงนี้สกรีนปะทะอะไรต่ออะไรสุดท้าย
มีโดนเตะ